สบายดีพี่น้อง มื้อนี้โทรหาว่าสิมาเล่นนำอันบ่าวแก้ว พอดีเพิ่นว่า พอดีมามามาเพิ่นว่าเพิ่นสิต้มไก่สู่กินพี่น้อง มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว เป็นโอกาสไปแบบเหมาะเจาะเลยแบบว่าโทรหาแล้วก็พอดีว่าอ้ายต้มไก่อหย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นอยู่ทางใดเนาะ สงสัยเพิ่นอยู่ทางครัวพุ่นล่ะพี่น้อง ต้องแหลงต้องแหลง โอ้ย นั่นคืออะไร ของหมากได้หัน สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
วันนี้ก็เป็นวันดีพี่น้อง <laughs> อ่า
สบายดีเจซี
ที่แรกโทรหาเพิ่นว่าสิมาเล่นนะเพิ่นเพิ่นก็พอดีมาเจาะเพิ่นว่าเอ้ยฟ้าวมาฟ้าวมา
พอดีเลย
เพิ่นต้มไก่ได้ยินว่า
แหม นี่เราเพิ่นสิมาก็เลยว่าจับไก่พ่ออยู่ในนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> ต้มซูมูซูคู่กิน ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งพี่น้องเพิ่นมาเฮือนมาซานแซดหาแล้ว
แล้วได้แซทหาเจ๊อำมาลาอยู่บ่เนี่ย อืม
หากจากนางอ่านเลยยังโทรไปในบทติดคือจะว่าหักส่งเป็น
มีหลายคนกะอัน
ส่งเป็น Messenger หาเพิ่น
ถามเขามาว่าเอ้า เจ้ศรีกับบ่าวแก้ว คือคือคือกันเพิ่นว่า
เป็นพี่น้องกันพี่น้องทั้งแม่เฒ่า
<laughs> แม่นบ่าวแก้วเนี่ยเป็นอ้าย
ญาติพี่น้อง
บ่าวแก้วเนี่ยเป็นอ้ายมีศักดิ์เป็นอ้าย
มีศักดิ์เป็นอ้ายเพิ่นก็เลยว่าคือกันเนาะ
สายเตรียมฮอตไซส์แหละครับ
เด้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 เข้ามาเบิ่งกำลังต้มยังบ่สุกเทื่อ
ลุงไปทางไหนลุง
พ่อนอนโทรทัศน์แล้วก็นอนหลับอยู่ใน
โอ้ ว้า
นี่พี่น้องจักหน่อยก็ได้
วพี่น้องต้มไก่ใส่อันมดแดง ว้าว
ไปแง่เองได้นี่นะมันครบจนว่าแสบ
<laughs> มีโออิชิทำให้พี่น้องสิบ่ร้อนอีกวะ <laughs>
มาร้อนดอกใส่สองตอน
เดี๋ยวจะมากินต้มไก่นำกันพี่น้องแต่ว่าอามาลาแซนหาเพิ่นละบ่
เสร็จแล้วเดี๋ยวลองโทรหาเพิ่นเติม
แต่เพิ่นบ่ละอันแซดทำดึกโทร
อ่านหรือยังเสร็จแล้ว
โทรเพิ่นก็บ่ค่อยรับดอก นางงามโลกเพิ่นบ่ค่อยว่างค่ะ
อืม
ตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ เอฟ ซี บ่ฮู้จังใดแต่บ่าวแก้วกับเจซีนี่ยังบ่ทันได้ค่อยมี
ตอบแล้วตอบแล้ว
เอฟซีหลาย
เพิ่นตอบมาแล้วบังโทรหาเพิ่นก่อนไผแน่
มากินต้มไก่เด้อว่าจังซี่
นางว่าไผแน่นางว่า
โอ้
เปิดกล้องให้นาง
เดี๋ยวฟังเพิ่นสิโทรหาเจอำมาลาก่อนเนาะ
อาโรอาโร
อาโล
มาสิ
ฉันถึงแล้วนะคะ ฉันรวดเร็วทันใจ
แป๊บเดียวโทรมาบ่ฮอดห้านาทีฮอดแล้วบ้านห้าหกกิโลได้จะไวแท้ตามทงไห้ทงนา
อ่ะ <laughs> บ่ได้แค่ค่ะคันว่าสิไปแล้วกับแม่นไปเลยฉันบ่ได้ยากรวดลีลาคือเธอ
รวดเร็วทันใจ อืม
ฟ้าวมา โอ้ย
โอ้ ย
พี่น้อง
พี่น้อง
ช่วยปานนี้ยังพอได้ได้ล้างอีปีอยู่
เที่ยงเว้นแล้วยังไม่ได้ล่างหอยอยู่พี่น้องเอ้ยตายแล้วเน็ตไอดอลของเจ้านะฮะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว ฟ้าวมาฟ้าวมา
มาไว้ต้มกำลังสุก
เดี๋ยวสิไปซื้อเป๊ปซี่ห่านปะน้ำกันเลยนะ
นี่นะอยู่นี่ใกล้ๆเดี๋ยวเสียงไปซื้อ
บ่าวแก้วเป็นพ่อครัวอีกนะพี่น้องมื้อนี้นะเพิ่นกำลังซีมอยู่รสชาติได้บ่
ได้ได้นัวนัวนัวแห้งดี
เบิ่งหน้าตาพี่น้อง
ซิมบ่ พี่น้องเบิ่งดู
เอาแล้วแต่เจ้าเด้อคันเจ้าแซ่บข้อยก็แซ่บ
จะแซ่บ
ข้อยสิบ่ตีกิน <laughs>
แซ่บ
แล้วแต่พ่อครัวเด้อบ่
ในโซนนี้บ่อยากปรุงบวงพู้นแหล้ว
ข้อยเชื่อฝีมือเจ้า
มันกินแล้วบ่มั่นใจได้ว่าสิร้อนหรือบ่ร้อนคือเก่า เจ้าเคยร้อนก็อยากจะร้อนบ่จัก
คันต้มไข่ได้ใส่โออิชิแล้วมีความสุขบ่พี่น้อง เห็นอีหยังก็เป็นแบบ
แซ่บอยู่
อารมณ์ดีไปเบิด
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วตัวเองเฮ็ดเนาะ
แม่น เดี๋ยวรออำมาลามาก่อนคือมาซ่าแต่ข้างล่าง
รออำมาลามาก็จังกินพร้อมกัน
ล่างภาคใต้นางน่ะคือมากระดอกกระเดก สามพัน เหลือบของนางน่ะบ่มาจากเถื่อ <laughs> สุกรส
สุกแล้ว โอ๊ย โอ๊ย จะว่าผี
อาบน้ำมากันแล
อ้าย้พี่น้อง
วเพื่อมาหอดผมก็แห้งพี่น้องเดดเอาเจ้าค่ะ
ผีอีหยังจะมาออกกลางเว้น
จังหวะสิ
สมาเฮียนคักแท้
โอ้ นางเอ้ย คิดใส่ใจต่อเที่ยงอีกแล้ว
มาฮอดแล้วก็ห้องหาผัวรถพี่น้องมาหลินน้ำมูน้ำคู่ก็ห้องหาแต่ผัวอามาลาเป็นอย่างไรบอกกับผัวน่ะ
ได้อะไรกินเจ้าค่ะ
มาซิมดูมาซิมดูผ่านบ่
มาซีมดูเจ้าผู้เจ้าผู้ ประสาทสัมผัสลิ้น
ใส่บ่โออิซิ
ประสาทสัมผัสลิ้นดีนะเป็นจัง
เออ
โอ้ยคือใส่หน่อยแท้
ได
เอา ก็ยัง
โอ้ยมันกูสิหลอน
กำลังได้ที่พี่น้อง
ปรุงแล้วเนี่ยปรุงไว้ได้นี่
สยายผมมาแต่ไก่เลยพี่น้องนั่งบ่ได้ใส่หมวกนะเอาผมเห็ดหมวกมานะสงสัย เดี๋ยวเราจะมากินต้มไก่น้ำกันค่ะพี่น้อง
ตอนตัก
เจ้ซีกันแล้วให้แล้วนะแหละพี่น้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวไปหารับจ้างได้ยินข่าวว่าอำมาลานะปีนี้นะบอกว่าเตรียมตัวได้อีน้อยกูสิจ้างวันละสี่ร้อยห้าร้อยนางว่า
แม่นจ้าพนักเสือก็เลยแม่นแม่นมันก็ ตราปราย
ใจไม่มีอะไรจะแก่นี่
พี่น้องเตรียมด้วยจ้าสิลงให้ลงหน้าแล้วมารับจ้างอำราด้วยจ้า
มัดก้ามัดเท่าไหร่คะ
คู่ละหกบาท
โอ้ยถูกบ้านคอยบ้านมัดละห้าบาท ไว้ สวยและรวยมากสิมาคู่ละหกบาท ฉันก็สิเฮ็ดซ้ำแขนนี่แล้ว
เฮ้ย พี่เบ้า ปีที่แล้วก็จ้างเขาหมื่นสี่ร้อยนะคะเกี่ยวเขา แถวอื่นนะแถวบ้านใกล้ๆจ้างหมื่นละสองร้อยเขาละมาให้ฉันเขาบริคน
อืมพี่น้อง ค่ะ นางกี่ขึ้นนะพี่น้องนางคนงานก็มาหุ่มกินหัวนาง
เออ ชิบเกะได้คนตกห่ำ
<laughs>
มานั่งลง
ก็พาจะมันเลี้ยวแล้วเขาเน่า
อืม
เห็นไหมนะ
วันนั้นยังบ่พอนะคะ มือคายเข่าสี่โตนห้าโตนนะคะเข่ากำลังสิออกงอกค่ะ
<laughs>
มันดำเบิดตั้งแต่เข่าขึ้นเราบ่เคยเปิดไปเบิ่งจ้า
ตายแล้วพี่น้อง
ไปสะเบิ่งแล้วมันตกเน่าเบิดแล้ว
นางน่ะขายอันซ้ำขายอันอีหยังก็ทั่วงอก ขายข้าวตอกแตกกับว่าอันขายถั่วงอก
กินต้มไก่น้ำกันเด้อพี่น้อง
อ่ะเสร็จแล้วพี่น้อง กำลังสิแต่งแล้วแต่งแล้วอำมาลามาแล้วรอแต่นางเอกเพิ่นนะคะเป็นผู้มาเปิด
กิน อืมไปจะได้กินกันจ้ะ
สุมามาแล้วก็ไก่ตายหุบไก่ตาย
บ่ได้ฉันบ่ได้ตั้งใจได้ฉันทีแรกฉันก็คืดอยู่ฉันก็ดีใจฉัน
อืมเพื่อหมู่เพื่อคู่
วานข่าวแล้วแล้วก็โอ้ยคืดหาทางไปอยู่
เพื่อหมู่เพื่อคู่กะลักไก่พ่อมาต้ม
สีเบ้าแล้วก็คาดหน้าแล้วคิดหาแนวกินสีเบ้าถอนเออ
อันนี้ก็จะคล้องว่ามีกลิ่นว่าขึ้นอะไรพี่น้องมาเล่นค่ะมื้อนี้ตั้งใจว่ามาเล่นเลยล่ะค่ะใส่ข้าวว่ามาหาเลาะเล่นนะพี่น้องบ่มีเวียกแล้ว
อ้าวเธอคือบทโทนน้องเธอมาเล่นน้ำหมดฉัน
เอาอีกแล้วพี่น้องหมายความว่าอะไร
น้องชายเธอล้อหล่อฉันอยากเป็นเมียเขา
อ้า
นี่เป็นน้องไผ่กูบ่
ฉันเลิกไปแล้วฉันก็อยากขึ้น
เรื่องของเรื่องนะที่มานี่อยากมาหาน้องของกันเบาแก้วได้นี่พี่น้องอำมาลามีแผนอีกเดี๋ยวได้
เป็นหมู่ก็พอแล้วอย่าเป็นดองกันทอนซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว
อ่า มันสีแนมหน้ากันบ่ติดนะเนาะโฮย
ซ้ำนี่กูก็เมื่อยพอแห้งแล้วยังจะมาเป็นน้องไผ่ตายแล้วสิบ่เออ
ตายเฮ้ยมีหมูเป็นน้องไผ่บ่เพิ่นเอ้า
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
อันนี้ฝีมือเบาแก้วร้อนๆนะครับพี่น้อง
อืม
อุ้ยฉันขอจองตับเด้อ
ได้จ้ะ
ตับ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 
โอ้ยมันต้นเตี้ยๆเนาะ
มันยังนะ เดี๋ยวมาสดน้ำต้มไก่ใส่โออิชิแซ่บๆน้ำกันพี่น้องสิ
แจ่วก็ใส่บีพี่น้องแจ่วไก่นี่ก็จะใส่บีไก่บีบีก็คือเหี่ยวแค่นี้เอาบีมันใส่นิดนึงมัน
แม่นบ่เฮ้ย เออนอกนั้นบ่เฮ้ยเองบ่เคยกินได้ใส่แจ่วใส่บีเองบ่เคยกิน
คมแล้วก็ อ้ามันเลิศเลย
เนาะมาพี่น้อง
อืมแจ่วบีพี่น้อง
เราจะมา ต้มไก่นำกัน
ค่ะ
มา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 
ขอจองตับนะเจ้าค่ะ
วันนี้บ่าวแก้วใจดีเพิ่นโทรมากินต้มไก่เฮือนเพิ่นพี่น้อง
ครึ่งหนึ่ง ไก่กับไก่หลักมาดอกพี่น้องเอ้ยอย่าสะออก
บ่ รักกันรักไก่ลุงนี่แหละนี่ๆพ่อเพิ่นอันนี้พ่อบ่าวแก้ว
หลักไก่พอต้มซูมูกินพี่น้องเอ้ย
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> กะย่าเลยลากกันแล้วก็กินน้ำอยู่เวลาพูดแล้วมามาต้มไก่น้ำกันนะพี่น้องแซ่บๆเด้อนี่เดยเจอัมมาลาค่ะนั่งเลือกกินตับก่อนนะคะ
อืมครับ
กินยากินหน้ามึงสิเข้าฝ่า
เออนะบอกหลายเผื่อบอกบ่ซื้อ
แซ่บอย่าฉลง
อืม
แซ่บอย่านรกหอสวรรค์กึก
ไตก็อย่ากินมันปึกมันหนา
กระเทยหนามาตัวกินไตไก่
อ่ะพี่น้องกินต้มไก่สกอคลิปนี้กันสิ
มามามาพี่น้อง
นี่พักผ่อนจบไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ
จบอีกแล้ว
จบแล้วค่ะเพราะว่าเวลากินเพราะว่าเราไม่มีอะไรมาตั้งกล้องค่ะเราก็เลยแบบ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดใบมะขงกดใบมะเขียบกดใบมะนาวเนี่ยเด้อจ้า
อีกแล้ วเอามาใส่ต้มไก่บ่ว่าแนวใด
สวัสดีค่ะ
โออิชิกับพ่อแล้ว
สบายดีพี่น้องฝากซ่องหน่อยเด
ก็ฝากช่องบ่าวแก้วนำเด้อพี่น้องเอ้ย
้อฝากกดไลค์กดแชร์
ใกล้จะผ่านแล้วแหละค่ะ
ฝากซ่องแก้วประดิษฐ์หน่อยเด้อพี่น้อง
สิฮอดพันแล้วแหละ จ้ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ